เกี่ยวกันเอาละวันดีสหาย
กดอยู่ใช่ไหม
ใจด้านนอกนี่ใช่ไหม
โอเค
วันสุดท้ายของเองเหมือนกันสิท่าเอาละปะ ก็
อันนี้ของปลอมนะทุกคน เหี้ย ไอ้เหี้ย เจอกูหน้าตามันน่าเกลียดว่ะทุกคน สวัสดี คุณชื่ออะไร สวัสดี นายไม่มีตังค์ใช่ไหมนายมาเล่นกับฉันสิแต่นายจะได้รวยโอ้งั้นเหรอขอบคุณมาก อะไรเนี่ย เออ อะไรเนี่ยเพื่อน เซ็นสัญญาซะว่า เพราะว่าฉันจะไม่รับผิดชอบนายโอ้ยเหี้ย แล้วทำไมมีลูกซองวางอยู่ข้างหน้าล่ะ นายก็รู้ดีว่าเกมนี้ มันเป็นยังไงโอ้ยเหี้ย ได้ ว้า ใช่ แล้วเมื่อไหร่มึงจะเขียนชื่อเนี่ยอี รอกูแป๊บนึงด้วย เอ้ยกูพูดอะไรหน่อยนะ กูไม่ได้มาตังค์หรอกเว้ย แล้วนายมาทำอะไร กูมาล้างแค้นให้เพื่อนกูไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยสักกูขอพิมพ์ชื่อก่อน พิมพ์ชื่อนายชิบหายเลยอี เอางั้นมึงชื่อจุดๆๆไปแล้วกัน กระสุนจริงหนึ่งนะกระสุนสองกระสุนสองอันเป็นกระสุนปลอม ฉันจะชักกระสุนแบบมั่วๆนะโอเคขอบคุณ โอ้ยเหี้ย นายจะเลือกยิงตัวเองหรือนายจะเลือกยิงฉันก็ได้ แล้วแต่แต่ถ้านายยิงผิดนายก็จะตายแต่ฉันจะช่วยนายนะ โอ้ใช่ใช่ใช่ และฉันจะไม่รับประกันความปลอดภัยด้วยนะว่าถ้านายตายแล้วนายจะเป็นยังไง ยกเว้นแต่ถ้า สายฟ้านายหมด มาถึงไอ้สายฟ้าสองอันเหรอ ใช่ หัวใจแล้วก็ นาย แล้วนายก็จะ โอเค โอเคตอนนี้ฉันไม่มีอะไรแล้วเริ่มเกมได้ และนายจะเป็นคนเริ่มก่อนเสมอ ไม่ นั่นไม่ใช่กระสุนจริงแฮะโทษนะ อย่า ไม่ โอ้ yes yes ฉันว่านะ ถ้ามันเป็นกระสุนปลอม นายสามารถที่จะใช้ปืนลูกซองอีกครั้งได้ แต่ฉันว่าเมื่อกี้นาย คราวนี้แหละเจอกู ฮะ กระจอกชิบหายเลยว่ะ กูยิงแรงเกินไปหรือเปล่าเพื่อน
กระสุนจริงสามนัด กระสุนปลอมสองนัด
โอ้โย เดี๋ยวเพื่อน เสียงมึงเป็นเหี้ยอะไร
เราจะมาเลี้ยงแบบสุ่มกัน
โอ้ เหี้ยชิบหาย กูไม่น่ายิงมันเลย
แก
แกไม่รอดแน่ คนปีศาจ โอ้ย ชิบหายแล้วไอ้เหี้ย ไม่นะ ช่องกู โอ้ โอเค โอเค กู๊ดบาย กูรวยแล้วเว้ยเหี้ย